อ่ะไปต่อกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งข่าวกิจกรรมดีๆนะคะ 13 มิถุนายนที่ผ่านมานี้ค่ะ ถือว่าเป็นปฐมฤกษ์นะคะ ที่ได้เปิดกองวิจัยพัฒนาพืชเศรษฐกิจใหม่ และการจัดการก๊าซเรือนกระจกสำหรับภาคเกษตรอย่างเป็นทางการนั่นเองนะคะ เพื่อขับเคลื่อนสนับสนุนการลดก๊าซเรือนกระจกของไทย มุ่งสู่เศรษฐกิจสังคมคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืน ซึ่งกิจกรรมนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
รพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์อธิบดีกรมวิชาการเกษตรเปิดเผยว่า กรมวิชาการเกษตรเดินหน้าเต็มที่ลดก๊าซเรือนกระจกอย่างยั่งยืน จัดตั้งกองวิจัยพัฒนาพืชเศรษฐกิจใหม่และการจัดการก๊าซเรือนกระจกสำหรับภาคการเกษตร ดูแลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกภายใต้กลไกการพัฒนาที่สะอาด และประเมินคาร์บอนเครดิตในภาคการเกษตร เพื่อเป็นเส้นฐานคาร์บอนเครดิตของพืชเศรษฐกิจหลักระดับประเทศ หรือ National Carbon Credit Baseline
เพื่อเศรษฐกิจใหม่และการบริหารก๊าซเรือนกระจกภาคการเกษตรของกรมวิชาการเกษตรมีการขับเคลื่อนไป หลายเรื่องที่มีนัยสำคัญ อย่างตัวอย่างเช่น หลังจากที่เราได้ลงนาม MOU กับองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนา บุคลากรของกรมวิชาการเกษตรได้ถึง 31 คนที่สามารถที่จะตรวจสอบรับรอง ในเรื่องของการกักเก็บปลดปล่อยคาร์บอนในภาคการเกษตรได้ ซึ่งถือว่ามีนัยสำคัญมาก แล้วก็ในส่วนของการที่เรากำลังจะได้รับรองกับสมอ.ในมาตรฐาน ISO เพื่อที่จะเป็นหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับในการรับรองการปลดปล่อย ก๊าซเรือนกระจก เรื่องนี้ถือว่ามีความคืบหน้า
อธิบดีกรมวิชาการเกษตรยังกล่าวต่ออีกว่า ในวันที่ 13 มิถุนายน 2567 ถือเป็นปฐมฤกษ์ที่ได้เปิดกองวิจัยพัฒนาพืชเศรษฐกิจใหม่ และการจัดการก๊าซเรือนกระจกสำหรับภาคเกษตรอย่างเป็นทางการ เพื่อขับเคลื่อนสนับสนุนการลดก๊าซเรือนกระจกของไทย มุ่งสู่เศรษฐกิจสังคมคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืน พร้อมกันนี้ยังมีการลงนามบันทึกข้อตกลงหรือ MOU ความร่วมมือทางวิชาการ ว่าด้วยการพัฒนาองค์ความรู้ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อศึกษาวิจัยพืชเกษตร พืชเศรษฐกิจ และการพัฒนาบุคคล เพื่อรองรับการดำเนินงานด้านคาร์บอนเครดิตในภาคการเกษตร ระหว่างกรมวิชาการเกษตรและบริษัทเวฟ BCG จำกัดอีกด้วย